เบิ่งสภาพอากาศแต่ละมื้อค่ะทุกคน ที่นี่คือไอร์แลนด์เหนือนะคะ แถบที่ Wilaiguy อยู่คือมอสไซด์ สิให้ Wilaiguy มีความสุขได้จั่งใดพี่น้องขา เบิ่งแหน่ อากาศ ฝนแบบนี้ทุกมื้อเลย มื้อเช้าก็โทรไปหาพ่อ พ่อก็บอกว่าฝนเป็นเดือนแล้ว โอ้ยเนาะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK ค่ะทุกคน บ่หวิดมานั่งคุยกันคือเก่าเนาะค่ะ <laughs> ไผที่เข้ามาแล้วเบื่อเครียดบ่อยากฟัง Wilaiguy ก็ขอโทษขออภัยนำแน่เด้อค่ะ ที่เข้ามาในช่อง Wilaiguyสะใภ้ UK แล้วมีแต่เรื่องเครียด มีแต่เรื่องทุกข์ใจ จั่งใดก็ถ้าเข้ามาฟังแล้วก็เครียดก็ออกไป ไปฟังหยังแบบมีสีสันแล้วก็กลับมาใหม่นะคะทุกคน <laughs> อย่าลืม Wilaiguy เด้อค่ะ ช่วงนี้อีหลี มีแต่เรื่อง มีแต่ราว มีแต่เรื่องเศร้า มีแต่เรื่องทุกข์ ก็เลยมานำเว้าเสนอให้ทุกคนได้ฟังเพื่อเป็นวิทยาทาน ไผที่อยากได้สามีฝรั่งคนต่างชาติเนาะค่ะ ว่าจั่งซี้ก็มีนะ การใช้ชีวิตจั่งซี้ก็มีนะ Wilaiguy บางสิ่งบางอย่างเดี๋ยว Wilaiguy สิมานำเสนอว่าเฮาควรอยู่ในต่างประเทศ ควรอยู่แบบใด อย่าเฮ็ดคือ Wilaiguy เฮ็ดคือ Wilaiguy บางสิ่งบางอย่าง อุ้ย เดี๋ยวก็เกรงใจสามี อุ้ย เดี๋ยวก็ย้านผัว เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ มันเป็นอีหยังที่มันเฮ็ดให้ชีวิตเฮาเนี่ยมันเสียเวลา มันเสียเวลา แต่สำหรับโต Wilaiguy เอง Wilaiguy ก็บ่ได้มีลูกมีเต้าอยู่เมืองไทยเนาะค่ะ ก็มีแต่พ่อแต่แม่ แต่พ่อแต่แม่ก็สำคัญ บ่แม่นว่าบ่สำคัญ คือมื้อเช้านี่ก็บ่ได้โทรกลับบ้าน บ่ได้คุยกับพ่อกับแม่มาหลายมื้อค่ะ ทุกคนก็คิดฮอดเนาะ Wilaiguy ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แหละค่ะ คิดฮอดเพิ่น โอ้ย จั่งใดเนาะ คือบ่มีไผรับโทรศัพท์ แล้วก็พายุก็เข้านำแหละค่ะ ทุกคนเห็นบ่ข่าวทางอุบลทางศรีสะเกษเนาะค่ะ Wilaiguy เป็นคนศรีสะเกษนะคะ เป็นคนศรีสะเกษ แล้วน้ำแต่หมู่บ้าน Wilaiguy น่ะ ฝนตกจะเป็นเดือนละพ่อว่า แต่ว่าก็น้ำบ่ท่วม บ่ท่วมจั่งซี้นะคะ แต่ว่าก็ยังดี แต่ว่าไปท่วมข้าวโพด ข้าวโพดติรากเน่าตายถิ่มจั่งซี้นะ พ่อแม่ Wilaiguy เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนะคะ เฮ็ดปลูกข้าวโพด ปลูกข้าว ปลูกข้าวโพด สิ่งสำคัญที่ว่ามีเงินใช้อยู่ทุกมื้อก็คือปลูกข้าวโพด วนเวียนไป ในปีหนึ่งก็คือเพิ่นเฮ็ดได้ประมาณสามเทื่อสี่เทื่อจั่งซี้นะ 3 เดือน 4 เดือนเก็บ 3 เดือน 4 เดือนเก็บ แต่มันก็บ่แม่นเรื่องง่าย เพราะว่าเดี๋ยวก็แมลงลงก็ต้องดูแลอย่างหนัก เดี๋ยวก็หดน้ำ อากาศฝนบ่ตกแน่ก็ต้องหดน้ำตลอดจั่งซี้นะคะ มันก็เป็นอิหยังที่บ่ได้ง่าย แล้วก็ราคาเนาะ ไผๆก็รู้ว่าทำการเกษตรเมืองไทยเฮาก็บ่ได้ว่าจะร่ำรวยแม่นบ่คะ แต่ก็ขยันมันก็ยังพอมีใช้ แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็หลาย เว้าถึงว่า Wilaiguy นี่ค่าใช้จ่ายหลาย ทางบ้านก็ค่าใช้จ่ายหลายคือกัน แล้วก็หลานนี่ก็ไปเรียนโรงเรียนที่ว่าเสียค่าเทอมแพง ทุกสิ่งทุกอย่าง หลายสิ่งหลายอย่าง เพิ่นก็ประหยัด ประหยัดเท่าที่ประหยัดได้ ที่ไปเรียนโรงเรียนแพงนี่เพราะว่าหยัง โรงเรียนนี่เขาสอนดี บอกง่ายๆ เขาสอนดี บางคนจะบอกว่าเรียนไสก็ได้หมดแหละ แต่ว่าบางทีนี่เฮาก็ผู้ปกครองเห็นเนาะว่าเรียนโรงเรียนนี่แล้วมีคุณภาพ เขาก็อยากส่งไปโรงเรียนจั่งซี้จั่งซี้นะคะ Wilaiguyก็บ่ได้ซ่อยหยังดอกค่ะ แต่มื้อเช้านี่ได้คุยกับพ่อ คำแรกรับโทรศัพท์ น้องสาวก็ว่า ขอเงินแหน่ว่าซั่น ขอเงินแหน่ บอกถึงว่าเพิ่นบ่ค่อยขอบ่อยๆ เพิ่นบ่ค่อยหยังนะคะ ยืมก็คือยืม ขอก็คือขอ แต่มื้อเช้านี่เพิ่นขอยืมจั่งซี้นะคะ เพิ่นขอยืม สิว่า เวลา Wilaiguy ให้ Wilaiguy ก็ให้ แต่ Wilaiguy ให้ใช้ก็บ่ได้เป็นเงินจำนวนหลาย เพราะว่าไผที่บ่เข้าใจเนาะค่ะ Wilaiguy ก็ต้องใช้ Wilaiguy ก็ต้องเก็บ แล้วมันบ่แม่นว่าแต่พ่อแม่เนาะค่ะ มันบ่แม่นว่าแต่พ่อแม่ คันเฉพาะแต่พ่อแม่ Wilaiguy ก็สามารถส่งให้ได้ แต่พอใช้เพิ่นสองคนได้ แต่นี่คือส่งไป เพิ่นก็ทั้งเอื้อยทั้งน้องทั้งหยังก็ให้กันไปจั่งซี้นะคะ แต่อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของเพิ่นต้องรับผิดชอบ มันบ่แม่นเรื่อง Wilaiguy ต้องมารับผิดชอบจั่งซี้นะคะ อยากให้เฮาก็อยากให้ แต่นี่ก็ Wilaiguy ให้ยืม เพราะว่า Wilaiguy ก็ต้องการเก็บเงินไว้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คือกันจั่งซี้นะ เงิน Wilaiguy Wilaiguy บ่ได้หาได้ง่ายๆ Wilaiguy เฮ็ดงานยาก Wilaiguy บ่ทันมีงานประจำ Wilaiguy ก็เคยบอกหลายๆเทื่อแล้วเนาะค่ะ ว่า Wilaiguy บ่ทันได้มีเงินประจำ บ่ทันได้มีงานประจำ เว้าผิด มันว่าขนาดบ่งานประจำแต่ Wilaiguy ก็เฮ็ดตลอด แต่มันเป็นงานที่บ่หลายชั่วโมงในมื้อหนึ่ง แต่บางช่วง Wilaiguy ก็เฮ็ดหลายชั่วโมง แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็หลายจั่งซี้นะคะทุกคน ถ้าได้ออกไปซื้อของแหน่จักหน่อย โอ้ย จนสงสารสามีค่ะ มื้อเช้าก็สามีก็ท้องเสีย Wilaiguy ก็ที่จริงแล้วมื้อนี้ Wilaiguy ก็ต้องออกไปเฮ็ดงานนะคะ แต่ว่าสามีเป็นคนขับรถ แต่ว่าเพิ่นขับรถไปบ่ไหว ท้องเสียหลาย เข้าห้องน้ำทุก 5 นาที แต่นี่ก็เลยส่งข้อความไปหาเจ้านายแต่เช้า ยังบ่ทันฮอดเวลาดอก เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ไปมื้ออื่นหรือวันพุธก็ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้ ถ้ามาได้ มาบ่ได้ก็ส่งข้อความบอกล่วงหน้าเด้อ เพิ่นก็บอก Wilaiguy Wilaiguy ก็เลยว่า เออ โอ้ยเนาะ แต่ Wilaiguy ก็ไปถามสามี สามีก็บอกว่ามื้ออื่นไปได้อยู่ ที่เพิ่นไปบ่ได้เพราะว่าเพิ่นเข้าห้องน้ำทุก 5 นาทีจั่งซี้นะคะ สามี Wilaiguy เพิ่นดื้อเด้อค่ะ ถึงสิป่วยถึงสิหยังขนาดใดเพิ่นก็ดื้อไปส่ง Wilaiguy นี่แหละหนึ่งข้อสำคัญ อย่าเอา Wilaiguy เป็นตัวอย่าง Wilaiguy ตื่นเต้นค่ะทุกคน <laughs> Wilaiguy ตื่นเต้น แต่ก็ต้องทำใจเนาะ ไผๆก็บอก Wilaiguy แหละว่า การที่ว่าเฮาขับรถเป็นนี่ มันสำคัญแฮงอยู่ในต่างประเทศ ยิ่งอยู่บ้าน บ้าน Wilaiguy นี่มันอยู่ไกล ตรงนั้นไกลตรงนี้ คือสามีเป็นหยังขึ้นมาจั่งซี้ พึ่งไผบ่ได้ค่ะ สำหรับครอบครัว Wilaiguy มีกันอยู่แค่สี่คน ย่าเพิ่นก็เป็นแบบว่าเป็นแค่คือคนที่เฮา เป็นแม่ของสามีก็จริง แต่เพิ่นบ่ได้มาซอยเบิ่งลูกเบิ่งหลานให้เฮา หรือว่าเพิ่นบ่สนใจเลย เพิ่นซอยอยู่ เพิ่นซอยเหลือในเรื่องที่แบบว่า เวลา Wilaiguy เพิ่นเห็นว่า Wilaiguy บ่มีเงิน เพิ่นก็ส่งให้ตลอด ให้ทั้งแฟน Wilaiguy ให้ทั้งหลาน ให้ทั้ง Wilaiguy จั่งซี้ แต่ก็ถ้าให้ลาวแบบว่ามาเบิ่งลูกเบิ่งหลานให้ ลาวก็บ่เฮ็ดจั่งซี้นะคะทุกคน มันก็เป็นอิหยังที่ หรือว่าถ้าสิวานหยังลาวก็เกรงใจ เว้าง่ายๆ สามีจะบ่ค่อยสิ คือบ้านเฮาเนาะ สามี Wilaiguy จะบ่ค่อยไปวานอิหยังแม่นะคะ บ่ค่อยวานอิหยังแม่ บ่คือบ้านเฮา คือเอื้อย Wilaiguy เนี่ยก็ ลูกคนแรกก็ให้พ่อแม่เป็นคนเลี้ยง ลูกที่สองนี่ก็ยังอยู่ เพิ่นก็เลี้ยงเองจั่งซี้นะคะ Wilaiguy ก็บอกอยู่ว่าถ้าเป็นโต Wilaiguy นี่ สิไปไสมาไสบ่ได้ได๋ บ่มีไผเบิ่งลูกให้ ขนาดจ้างได้ก็บ่มีไผเบิ่ง สิจ้างญาติพี่น้องสามีได้เขาก็บ่เบิ่งให้จั่งซี้นะคะ บางเทื่อถ้าเฮาจ้างเพิ่นบ่หลายอีหลี เพิ่นก็บ่อยากเบิ่งให้จั่งซี้นะ คนต่างชาติอยู่นี่บางเทื่อถ้ามันบ่คุ้มเพิ่น เพิ่นก็บ่ซอยเหลือจั่งซี้นะคะ บางคนนะ แต่บางคนบางครอบครัว Wilaiguy ว่า เออ เขาโชคดีเนาะ พ่อแม่ย่าซอยเบิ่งลูกเบิ่งหลาน แต่สำหรับ Wilaiguy Wilaiguy บ่มีไผซอยเบิ่งเลย มันก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับสามีมาแล้วเนาะ ลูกก็ต้องซอยกันเลี้ยงจั่งซี้นะคะ มันได้มาอยู่มาหยัง แต่อย่างน้อย Wilaiguy ก็ยังโชคดีที่ยังพอมีงานเฮ็ด การที่ว่า Wilaiguy เคยเว้าว่าใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะทุกคน มันพอเพียงเอาบ่อยู่หรอกค่ะตอนนี้ <laughs> มันต้องหา หาหยุดไม่ได้ ต้องสู้ต่อไป ต้องหาแบบหยุดไม่ได้ คนนี่เนาะ บางคนนี่ Wilaiguy เข้าใจเลยเด้ แต่กี้ Wilaiguy ถือว่า Wilaiguy เป็นคนที่เอาอย่างเดียวประมาณนี้นะคะ เอาอย่างเดียว พอมาใช้ชีวิตแบบนี้กับสามี มันใช้คำนั้นบ่ได้แล้วค่ะทุกคน มันต้องช่วยกันหา แถมสามีบ่มี เห็นสามีจ่ายนั่นจ่ายนี่ Wilaiguyก็ซอยจ่ายนู่นจ่ายนี่เท่าที่ตัวเองจ่ายได้นะคะ บ่ได้จ่ายทุกอย่าง เท่าที่ตัวเองจ่ายได้ บางคนก็จะบอก โอ้ย ไอไปจ่ายอาหารเอง Wilaiguyจะบอกถึงความ Wilaiguyจะชี้แจงนิดนึงนะคะ อาหารไทย Wilaiguyสามีจะซอยจ่ายเป็นบางเทื่อ หรือว่าถ้าเวลาเพิ่นมีเพิ่นจะจ่ายหมด หรือว่าเวลาเพิ่นมีแหน่เพิ่นจะซอยจ่ายคนละครึ่ง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพิ่นบ่มีเงิน เพิ่นต้องจ่ายหยังหลายอย่าง Wilaiguyก็จะเป็นคนจ่ายเองจั่งซี้นะคะ สำหรับคนที่บ่เข้าใจว่าเป็นหยังสามีคือบ่จ่ายจั่งซี้นะ ถ้าสามี Wilaiguyเพิ่นมีเงินก็บ่ได้ยากนะคะ แต่ว่าเพิ่นจ่ายหลายสิ่งหลายอย่างในเฮือน ใส่ค่าอินเทอร์เน็ต ค่านู่นค่านี่หลายอย่างค่ะ สิให้เงินเพิ่นจ่ายผู้เดียวมันก็บ่ไหวจั่งซี้นะ แถมต้องไปซื้ออาหารในห้างสำหรับพวกเพิ่นอีกต่างหาก สามี Wilaiguyบ่กินอาหารที่ Wilaiguyซื้อมานะคะ อาหารไทยเพิ่นบ่กิน เพิ่นจะกินข้าวเป็นบางเทื่อ สำหรับที่เฮ็ดบางเทื่อนะคะ บ่ได้ตลอด ถ้าเพิ่นกินเพิ่นถึงจะซอยซื้อซอยจ่าย แต่ว่าเพิ่นบ่ได้กินจั่งซี้นะคะทุกคน เพิ่นก็จะซื้อซอยในช่วงเวลาที่เพิ่นมี แต่ช่วงที่เพิ่นบ่สามารถสิซอยเฮาได้ Wilaiguyก็เข้าใจ เพราะเดี๋ยวเพิ่นก็คือมื้อนั้นเนาะ ไปซื้ออาหารไทยเสร็จแล้วก็กลับมาก็ไปซื้ออาหารฝรั่ง เพราะลูกกับสามี Wilaiguyบ่กินอาหารกับ Wilaiguy แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Wilaiguyอาจจะเฮ็ดกับข้าวบ่เก่งจั่งซี้นะคะ ถ้าสำหรับบางคนเฮ็ดกับข้าวเก่งก็อาจจะกิน แต่ว่าแนมเบิ่งลูกๆ Wilaiguyก็อาจจะกิน ถ้า Wilaiguyเฮ็ดกับข้าวเก่งนะคะ แต่ Wilaiguyเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บค่ะทุกคน บ่มีไผกินนำ นั่นแหละคือสาเหตุ <laughs> เว้าง่ายๆซะ ถ้าให้ไปซื้ออาหารร้านจีนก็กินอยู่ คล้ายๆคืออาหารไทยเนาะ แบบนั้นก็กิน แล้วสามี Wilaiguyเป็นคนที่ท้องเสียง่าย ท้องบ่ดี คือมื้อคืนนี่กินอิหยังดอก คอตเทจพาย ก็บ่ฮู้ดอกว่ามันเป็นเพราะอันนี้บ่ แต่ลูกบ่เป็นนะคะ ลูกก็กินกันสองคน เพิ่นก็ว่า เอ๊ะ ลูกก็บ่เป็น แต่ว่าเพิ่นคือเป็น เป็นผู้เดียวแล้วเป็นหนักนำ ท้องเสียนะคะ นั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ Wilaiguyก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้นะคะ เว้าเรื่องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย